สำหรับท่านใดที่อยากได้วัตถุมงคลนะครับของหลวงปู่เฮงปภาโสนะครับเทพเจ้าแห่งโชคลาภและอยากมีวัตถุมงคลของหลวงปู่ทวดด้วย อยู่ในเหรียญเดียวกัน ผมแนะนำรุ่นนี้เลยครับ เหรียญปาฏิหาริย์หลวงปู่เฮงปภาโสนะครับ ซึ่งพุทธาภิเษกไปแล้วเมื่อคืนผมมีไลฟ์ไปบ้างแล้ว อันนี้คืออีกกล่องหนึ่งนะครับ คือพระจะอยู่ในในกล่องแบบนี้ทุกคนนะครับ ไม่ได้ mark ชี้เป้าอะไรทั้งนั้น คือพระจะอยู่ในซีลแบบนี้ ด้านในก็จะมีกล่องอีกนะครับเอ่องั้นผมขออนุญาตแกะให้ชมนะครับ แกะให้ชมนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นรูปตัวอย่างให้ดูด้วยนะซีลเดิมๆเป็นแบบนี้ และแกะจากซีลออกมาก็จะเป็นกล่องพระแล้วซีลทับอีกรอบหนึ่งนะครับ งาน พี เอส เจ พี่ป๋องสุพรรณและคุณเอพุทธศิลป์นะครับเหมาะมากกับใครที่อยากมีวัตถุมงคลทั้งหลวงปู่เฮงและหลวงปู่ทวดนะครับ เชื่อว่าหลายคนบูชาหลวงปู่ทวดอยู่แล้วนะครับ นี่เหรียญนี้นะครับ เดี๋ยวผมดูเนื้อก่อน อันนี้น่าจะเป็นทองแดงครับ เพราะว่าคล้ายๆ แต่มันจะมีกระไหลนาคด้วยนะครับกระไหลนาคด้วย แล้วก็มีอีกบางรายการนี่ของลูกค้าที่แกะไปเมื่อคืนจะเป็นดองทองแดงนะครับ ทองแดงลงยา แต่สวยมาก นี่ขออนุญาตลูกค้าด้วยนะครับ เห็นไหมครับ สวยจริง ด้านหน้าเป็นหลวงปู่เฮงนะฮะอันนี้ทองแดงนะครับ ลงยาจีวร หลังเป็นปู่ทวดครับ สองคณาจารย์สองเหรียญในเหรียญเดียวกัน แล้วก็มีความหนาความบางปกติ ความหนาของเหรียญเท่าปกติใส่ตลับได้ สวยๆเลยนะครับปาฏิหาริย์หลวงปู่เฮงปภาโสครับทุกคน ท่านใดสนใจเจอกันคืนนี้หรือจะปิดด่วนก็ได้นะครับ รุ่นละสามร้อยห้าสิบบาท สามลุ้น หนึ่งพัน บาทนะครับสามลุ้น หนึ่งพัน บาท อยากได้ทักไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ หรือเจอกันในไลฟ์สดครับผม